สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำสลามนะครับวิธีง่ายๆผงซักฟอกน้ำในถ้วย แล้วก็กาวห้ามกาวตาช้าง แล้วก็ที่คนแล้วก็สีนะครับ จบ เดี๋ยวยัง ก่อนอื่นก็เทกาวลงไปใน นี้ครับ เทหมดเลย อ่ะเท เทไป ฮะ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามใจ อ่ะพอแล้วแค่นั้นแหละ แล้วก็เอาอีกอันนึงมา ใส่ ใส่เสร็จก็คนก่อน นิดนึง น้ำแม่งหกเลย ถ้วยแม่งเล็ก แล้วก็ผงซักฟอกอะเท เยอะๆเลย เพราะต้องเทเยอะๆ มันจะได้จับตัวกัน แล้วก็คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ่ะผู้ถ่ายเราลองคนลองคนลองคน หนืดหนืดต้องหนืด คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ใส่สีตาม ตามสีไหนก็ได้ เอาไม่ไม่ออก แม่โคตรกะ สีไม่ออก เยอะหรือน้อย น้อยหรือเยอะตามใจนะครับ อ่ะคนเลย คนไปเลย สีมีแค่นั้นแหละหมดละ อ่ะเห็นได้มันก็จะเกาะกัน คนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แหละอยู่กันอยู่กันมาแป๊บนึง อ่ะถือ ถือก่อน เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มเกาะตัวกัน เนี่ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยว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 มันไม่จบไม่จบ อ่ะกดจบเลยกดจบเลย
ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ